เข้าสู่ช่วงเทรดทำเงินนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โอ้โห ตื่นตาตื่นใจกันมาก เห็นราคาทองคำในประเทศนี่ทะลุ สามหมื่น บาทกันไปแล้ว แล้วก็วันศุกร์นี่ใจหายใจคว่ำปรับราคากันทีเนี่ยแปดรอบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับราคาในบ้านเรา หลังจากราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแรงหลายวันทำการติด ทั้งในบ้านเราทั้งในตลาดโลก วันศุกร์ที่ผ่านมาก็เห็นแรงขายทำกำไรลงมาค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นสัญญาณดังกล่าวจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แล้วก็แนวโน้มสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร มาคุยกับแขกรับเชิญประจำช่วงกันเลยดีกว่านะคะ คุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้ว คุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ขึ้นแรงมาหลายวันเหลือเกิน แต่วันศุกร์ตอนกลางคืนเนี่ยก็มีแรงเทขายทำกำไรสำหรับทองคำ ทาง YLG ประเมินสถานการณ์ในช่วงนี้ยังไงคะ
เรียกได้ว่าทองคำถูกแรงขายทำกำไรหลังจากที่สามสัปดาห์ที่ผ่านมาทองขึ้นแรงแบบไม่พักเลยนะคุณแพรวคะแต่เห็นได้ว่าวันศุกร์เนี่ยทองร่วงจากไฮในช่วงเช้าบริเวณ
ค่ะ
สองพันเจ็ดสิบห้า ลงมาแตะโลสุดในระหว่างวันบริเวณ สองพันสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ เท่ากับว่าลงมา หกสิบ เหรียญภายในหนึ่งวันค่ะก่อนที่จะเริ่มมีแรงซื้อในช่วงปลายตลาดหนุนให้ทองคำมีการบวกขึ้นมาลดช่วงติดลบมาในช่วงปลายตลาดบ้างนะคะแต่โดยรวมแล้วการพักฐานของทองคำก็ยังต้องจับตาค่ะในขณะเดียวกันค่ะการพักฐานอาจจะยังไม่จบนะคะ เบื้องต้นการปรับตัวลงของทองคำในขณะนี้เนี่ยเราก็ยังมองนะคะว่าเป็นโอกาสในการรอเข้าซื้อของแถวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนักลงทุนก็ควรจะรอนะคะสักนิดนึงค่ะรอดูว่าทองคำจะมีการทำโลใหม่ต่ำกว่าระดับ
ค่ะ
สองพันสิบห้า ที่เพิ่งทำมาเมื่อวันศุกร์หรือเปล่าค่ะคุณแพรวถ้าหากว่าไม่ทำโลใหม่นะคะโซนพันสอง โซน สองพันสิบห้า เหรียญเนี่ยจะถือว่าเป็นจุดในการทยอยเข้าค่ะแต่ถ้าหลุดระดับ สองพันสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ เนี่ยแนะนำว่าให้นักทุนเนี่ยถอยจุดซื้อลงมาค่ะลงมารอซื้อแถวๆ สองพัน ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ ค่ะโดยรวมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการพักฐานในระยะสั้นๆแต่เรามองว่าระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเนี่ยทองคำยังไม่เปลี่ยนเทรนด์นะคะคุณแพรว
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยปัจจัยพื้นฐานก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่งค่ะเพียงแต่ว่าปัจจัยเทคนิคระยะสั้นๆต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาทองคำอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปหรือว่าภาวะ overbought ค่ะในขณะเดียวกันค่ะการปรับฐานเนี่ยถือว่าเป็นการปรับฐานที่ดีนะคะแนะนำว่าใช้โอกาสนี้นะคะเป็นโอกาสในการรอสะสมซื้อค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นแล้วการลงมาในรอบนี้ก็อาจจะเป็นการลงอ่าในเชิงเทคนิคในเชิงพื้นฐานที่คุณเบญจมาบอกว่าพื้นฐานทองคำเนี่ยอาจจะยังคงมีประเด็นที่ support การขึ้นของทองคำอยู่มันมีเรื่องไหนบ้างคะช่วงนี้ที่ต้องดู
หนึ่งเลยเรื่องของความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐค่ะคุณแพรวจะเห็นได้ว่ายังดุเดือดนะคะประเด็นต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าลุกลามมาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่ประเด็นต้นตอโควิดลามมาเรื่องของฮ่องกงนะคะไปจนถึงทะเลจีนใต้ล่าสุดในสัปดาห์นี้ค่ะตัวรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีการเรียกได้ว่า
ค่ะ
เซ็นคำสั่งนะคะเพื่อห้ามไม่ให้บริษัทในสหรัฐเนี่ยมีการทำธุรกรรมทำ business กับบริษัท ByteDance ซึ่งเป็นเจ้าของแอป TikTok รวมถึงบริษัท Tencent ซึ่งเป็นเจ้าของ WeChat ค่ะคุณคุณแพรวค่ะที่สำคัญค่ะสัปดาห์นี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐในคณะรัฐมนตรีจะมีการเดินทางไปเยือนไต้หวันค่ะซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ
ค่ะ
สี่สิบ ปีเลยนะคะความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยดูเหมือนว่าจะย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆค่ะไม่ใช่แค่นั้นค่ะล่าสุดเนี่ยทรัมป์เองประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองมีการลงนามนะคะมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ต่อบุคคลชาวจีน สิบเอ็ด รายซึ่งหนึ่งในนั้นคือนางแคลรี่หล่ำค่ะผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ยังหนุนทองคำในระยะยาวตราบใดที่ทั้งสองประเทศยังคงมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดแบบนี้นะคะเรื่องที่สองก็คือเรื่องที่เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยย่ำแย่ลงจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารกลางก็ย่อมจะต้องผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อไปไม่ว่าจะคงดอกเบี้ยให้อยู่ระดับต่ำหรืออัดฉีดเม็ดเงิน คิว อี นะคะไม่ใช่แค่เฟดเท่านั้นค่ะรัฐบาลสหรัฐก็เตรียมพร้อมที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบถัดไปนะคะเม็ดเงินมหาศาลที่อยู่ในระบบแน่นอนเท่ากับว่าสภาพคล่องของดอลลาร์เนี่ย
ค่ะ
มีการปรับตัวสูงขึ้นเป็นปัจจัยที่กระตุ้นเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็การอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะเพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆเหล่านี้ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นทองคำในระยะกลางระยะยาวก็ยังมีแนวโน้มเชิงบวกค่ะเพียงแต่ว่าระยะสั้นต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรเท่านั้นเองค่ะ
โอเคได้ค่ะ ครบถ้วนชัดเจน วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับมุมมองและคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าก็ต้องปรับฐานกันหน่อยนะคะ ขึ้นมาแรงเหลือเกินจนเกิดภาวะ overbought หรือว่าซื้อมากไป เพราะฉะนั้นทองคำก็ปรับฐานลงมานะคะ ตามสัญญาณทางเทคนิคในขณะที่พื้นฐานยังคง support อยู่ ลงมาแบบนี้คุณเบญจมาบอกว่าถือเป็นจังหวะแล้วก็โอกาสที่ดีนะคะ ก็ดูค่ะจุด support จับตาดูบริเวณแนวรับ สองพัน กับอีก สิบห้า เหรียญนะคะ ถ้ารับอยู่แล้วเด้งนั่นแปลว่า สองพันสิบห้า เนี่ยจะเป็นแนวซื้อที่น่าสนใจ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่อยู่เนี่ยก็ถอยลงมาแถวๆ สองพัน เหรียญกลมๆนะคะ เรื่องของความขัดแย้งต่างๆ ระหว่างสหรัฐกับจีน แล้วก็เศรษฐกิจโลกที่ย่ำแย่ก็เป็นปัจจัยที่อาจจะ support พื้นฐานของทองคำอยู่ค่ะ